It's not just you're living. It's not just something you take, it's giving. Round and round and round, round and round we go. Oh, now tell me now, tell me now, tell me now, you know. แม่โอ้โหเก่งมากเนี่ย เก่งจริงเนี่ย เฮ้ย
อย่าบอกว่าเพิ่งสอนนะ
โซโล่ โซโล่โซโล่เมื่อกี้เห็นความพัฒนาของเขาที่แบบมันกระดึบกระดึบกระดึบขึ้นไหมมันไวมากนะ นี่
เก่งมากๆเลยอ่ะ
โอเค one two three โชว์ไปเลย เรามีสุขยภาพอยู่แล้ว
ศักยภาพ
สอง
พาม
Yes, C
See?
C left left ตึงดึงดึงโอเคมือซ้ายพร้อมกันตึงดึงมือขวาตึงดึงดึงตึง
Teach me.
กันแดดเดี่ยวๆหลอดละเท่าไหร่คะ
ซ้ายพร้อมกันฟังขายของฟังขายของด้วยดิเฮ้ย
อ่ะก็เมื่อกี้บอกไม่ให้ขายอ่ะ
ตอนนี้ขายของได้แล้วเดี๋ยวซ้อมก่อน
กันแดดเดี่ยวๆนะคะเพื่อนๆจากปก
นี่ left
ติ 490 นะคะ ตอนนี้เหลือแค่ 390 เท่านั้น
ผ้าห่มยังเหลือนะเพื่อนๆผืนใหญ่มากแล้วก็นิ่มมากหนามาก
เพื่อนๆผ้าห่มเหลือจะบอกว่าเอาผ้าห่มมาโชว์เร็วเอาผ้าห่มมาโชว์ มาเดี๋ยวฟังโชว์ให้โชว์ยังไงให้ไม่บังหน้าเขา เพื่อนๆนี่โชว์แค่นี้
Anything?
เพื่อนเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมหุยใครก็ไม่รู้ ใครก็ไม่รู้
Wow.
ดูดิ เพื่อนๆผ้าห่มคือดีมากจริงๆเพื่อนๆกดในตะกร้าดูได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวฟังให้เขาเซ็นบนกล่องไปนะ
ขายของเลยเดี๋ยวลูกค้าด่า ต่อพอแล้ว
I can't.
เก่งมากนะครับเดี๋ยวพัฒนาทุกวันทุกวันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราขายอะไรอ่ะนี่เลยวันนี้นะครับสินค้าของเรานะครับผมนี่
네.
NKK Skin นะครับตัวนี้
NKK skin.
มากลับมานะครับผมหลุดจากพะวงเมื่อกี้เหมือนฝันเลยนะครับผม
เก่งมากว้าวกลับมาแล้ว จริงๆจริงๆเมื่อกี้เขาอยู่ในโลกของเขาสองคนนะคะ
เหมือนฝันเลย แต่ในโลกสองคนเหมือนได้ยินเสียงอะไรวับวับวับอยู่
จริงๆ <laughs>
สุดยอดนะฮะ
สุดยอด
ผมจะบอกให้ว่าวันนี้ผมขอเป็นเข้าเรื่องเลยใครที่อยากบำรุงผิวพรรณนะใครที่อยากผิวพรรณ กระจ่างใสมากขึ้น อยากผิวเนี่ยปรับให้มันแบบว่าดูแบบว่า bright ขึ้นหน้าผิวขาวขึ้น
Bright
Right.
สบายสบายขึ้นห้ามพูดแต่ละคำงงว่าจะขายของยังไงวะเนี่ยเป็นคำต้องห้ามทั้งนั้นเลย ก็คือวันนี้เรามีเซรั่มนะครับที่เป็นสูตรที่เข้มข้นกว่าเซรั่มทั่วไปถึง 7 เท่านะฮะ
ว้าว
ว้าว
เอฟเฟกต์นี้ตัดทิ้งไปนะครับผมเอฟเฟกต์ว้าวโอเค
delay ไปปะ delay
delay ไปหน่อย ก็คือว่า
สุดแรงด้วนเข้มข้นกว่าโลชั่นทั่วไปถึง7 เท่า
โอ้เทบอ
อีกเดือนหนึ่งนะครับเขาจะแย่งงานทุกคนในประเทศไทยแล้วนะฮะสุดยอด
สุดยอด ซื้อเยอะๆนะคะ
ซื้อเยอะๆนะคะ
ซื้อเยอะๆนะคะกดที่ตะกร้า
กดตะกร้า โอ้ยพูดเก่งมากอ่ะจริงๆเก่ง
เก่งดิเก่งกว่าฟังอีก
เอาจริงๆอ่ะ
ตอบผมจะบอกให้ว่าก็คือวิธีการใช้นะครับ ง่ายนิดเดียวแต่ประเด็นเลยนะผมจะบอกให้ว่าตัวนี้ห้ามทาหน้านะครับ เนื่องจากว่าสูตรเขาเข้มข้นจริง แล้วก็วันนี้เนี่ยคือมาแนะนำทำให้เพื่อนๆดู ถ้า ไม่แนะนำให้ใช้เปล่าๆเพียวๆเนื่องจากว่าเข้มข้นมากให้เพื่อนๆเนี่ยเวลาไปใช้เนี่ยสมมุติว่าเพื่อนๆอยากใช้คู่กันกับครีมกันแดดตัวนี้เลยก็คือว่าใช้2หยดก็พอนะครับ
ใช่ อืม ใช่
Little little
ฝากหน่อย ตัวนี้2หยดกับครีมกันแดดนะฮะแล้วก็ผสมกันเนื่องจากว่าตัวนี้เข้มข้นจริง ถ้าเพื่อนๆไปใช้กับโลชั่นของเพื่อนเนี่ยสามารถใช้ได้3หยดนะครับแต่ว่าถ้ากันแดดตัวนี้ไปซื้อไปคู่กันเนี่ยก็คือใช้2หยดก็พอ
ใช่แล้วคุ้มมากเพราะว่าหลอดใหญ่นะ
และกันแดดตัวนี้
엄마
หลอดใหญ่เอาจริงคือผมจะบอกให้ว่าไม่เล็กนะครับ
หมายถึง
นั่นแหละครับ ถึงตัวเซรั่มนะครับผม
ก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยนี่คะ
Right.
ตัวเซรั่มนะครับ ดีนะเขาไม่ค่อยเข้าใจอะไรนะทีเดี๋ยวว่าอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็
จริง
นี่กันแดดขนาดพี่แน็กทา3-4รอบแล้วนะ
จะเล่นมุกเอง
แต่ยังไบรท์ ที่แขน
ไม่
ก็คือผมจะบอกให้ว่ากันแดดตัวนี้เนี่ยคือไม่ได้เหมือน BB ครีมนะครับเนื่องจากว่ากันแดดตัวนี้คือทาเยอะทาอะไรก็ไม่ทำให้ผิวเนี่ยดูวอกเกินจริงนะครับ
ใช่ไม่ได้วอก
อืม
เป็นผิวที่ยังดูแบบ
อืม
สวยอยู่ก็คือตัวนี้เนี่ย SPF นะครับ50ก็คือถ้าเพื่อนรู้ว่า50นี่ก็เหลือเพียงพออยู่แล้วแต่ตัวนี้มี PA บวกบวกบวกด้วยซึ่งดีแน่นอนนะฮะเพื่อนๆไปลองใช้กันได้เลย ตัวนี้ย้ำอีกทีทั้งสองสินค้านี่คือทาหน้าไม่ได้นะครับให้ทาตัวเพราะว่าเขาเป็นสูตรเข้มข้นจริงแล้วก็ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆคิดดูว่าเราใช้แค่วันละ6หยดเนี่ยอยู่ได้นานแน่นอนนะฮะช่างแอร์ก็มานะครับผมใช่คืออะไรวะ
Sun cream.
เอ้าเราไม่รู้มุกนี้เดี๋ยวหลังไมค์
เพื่อนๆตะกร้า ผ้าห่ม เหลือแค่ตะกร้า100ชิ้นนะคะ 30,000 เฉลี่ยแค่กล่องละ300บาทนะคะ เหลือแค่ตะกร้าเดียวนะคะจำกัดแค่7ท่านตอนนี้เหลือกี่ท่าน เดี๋ยวให้เขาเช็ค
ข้างหน้าผมว่าผมเอาทีมงานเข้ามานั่งให้หมดเลยผมชอบ จริงๆ
แล้วคือไงไม่ขายแล้วให้ทีมขาย
ขายก็คือเหมือนให้ทีมงานนะพูดให้ผมจำได้ก่อนแล้วก็ผมพ่อผมตัว
อ่า
test อยู่แล้วไงไม่ว่าสินค้าอะไรมาผม
อ่า
test หมด test ผิด
อ่า
test ถูกลองกินไม่ใช่ของกินก็ลองมาหมดแล้ว
อ่า
ก็คือว่าเดี๋ยวเอาทีมงานมานั่งโต๊ะเราต้องยาวมาก
อ่าฮะ อืม
17ที่นั่งแล้วก็คือใครพูดก็คือไอ้เบสแพนกล้องมาตรงนั้นส่วนผมก็นั่งจีบกัน2คน
ว้าว น่าสนใจ
จริงดี
เออต้องอย่างนี้ต้องแบ่งค่าตัว
ค่าตัวแบ่งค่าตัวคือแบ่งคนละครึ่ง
เท่าเดิม
เอา
เท่าเดิม
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
ไม่มีใครทำแล้วงานนี้
เพื่อนเพื่อน สงสารฟางก็ช่วยกดตะกร้าแล้วกันเนาะเผื่อได้ค่าตัวเพิ่ม
อืม
โดนปิดการมองเห็นไม่ต้องห่วงนะครับ
หอมมาก
เขาบอกว่าฟางสู้
아, 저기 NKKCEO there.
อ๋อ CEO NKK เขามาเปย์ให้นี่ไง
Yeah.
เจ้าของแบรนด์เจ้าของแบรนด์
NKK skin.
ว้าว ขอบคุณเจ้าของแบรนด์มากเลยนะครับ วันนี้ได้เจอ
สุดยอด
ใช่ วันนี้เขามา
วันนี้เขามีผ้าห่มมาแจกด้วยเดี๋ยวผมหาวิธีแก้ไขผ้าห่มนะที่แจกเนี่ยว่าเราจะแจกอย่างไรนะครับ
ใช่ ตอนนี้เหลือ
เนื่องจากว่าผ้าห่มเนี่ยเซ็นยากไม่เชื่อให้กามินลองเซ็นดู
Okay.
ว้ายยากฮะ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 คือ
Sign. Oh.
ผ้าห่มยึกยัก
อันนี้
ผ้าห่มยึกยักษ์ภาษาเกาหลีพูดยังไงนะครับ
เดี๋ยวตรงนี้
이거 사인하기 어렵다고. 그러면 자 꾸 미끄러지니까.
아.
ไม่เป็นไรผมจำไม่ได้
เพื่อนๆ ตอนนี้ตะกร้าผ้าห่มนะ
อ้าว
เหลือโปร 100 ชิ้น
เดี๋ยวนะ
23,000 บาทนะคะ เฉลี่ยกล่องละ 230 บาทจาก
อ้าว
490 บาทเองนะเพื่อน
อะไรวะพูดไปตั้งเยอะเขาเซ็นได้แต่ว่ามันขาดขาดหายหายหน่อย
Good. Yes.
เนี่ยชาลีสวยสวยป่ะ
กามินโชว์ลายเซ็นว้าว
ๆว้า ว
มีแค่10ผืนใน
Charlie Emmy sign.
ใช่
ประเทศไทยเท่านั้นนะคะ
สำหรับตะกร้านี้จะได้ไป 3 บ้านเลยนะเพื่อนๆ เพื่อนๆรีบกด
มากัน
เพื่อนๆรีบกด ไม่ได้ได้ทุกคนนะ ได้ 3 บ้านนะ ได้ผ้าห่มพร้อมลายเซ็นไปด้วยแล้วผ้าห่มอ่ะ
Tonight
ขอบอกว่ามันห่ม
tonight we there
ขออีกทีนึง
อุ่น มาก ดีมาก
อีกทีนึง
นั่นน่ะปล่อยให้เขาไอ้นี่กันไป
after
เพื่อนๆกดตะกร้านะถ้าใครอยากได้ผ้าห่มนะ
เอาโทรศัพท์เข้ามาพี่เห็นเต็มจอแล้ว
You want to wear good.
Eat
Eat?
yeah
Yeah, 100 kilometers let's go.
We go 100กิโลกรัม
โอ
Yes.
ย่าโอเค เดี๋ยวเราจะเป็นเปลี่ยน
้
Let's go.
เป็นรีวิวกิน ผมว่ามีความสุขมาก ๆ เลยนะ
กินเก่ง
เราสองคนอ่ะดูหมกย่า
또 먹,또, 또 먹, 또 먹,
ดูหมก โดหมก
ดูหมก
또,
ตู้
또.
โด
Yes, 또 Korea say 또 again, again. 먹,
หมก
먹, eating, again eating, again eating.
กิน กินกิน
Yes, my name is Tomok and Gami Project. Again eating.
อุ้ย อุ้ยอุ้ยคามินโปรเจกต์อุ้ยอุ้ย
เขาเปลี่ยนนามสกุลแล้ว
Yeah
อุ้ย
เปลี่ยน นามสกุลแล้ววันนี้เขาแต่งงานแล้วไม่เห็นชุดสูทเหรอเขาขอกันแล้ว
every day every night เขาคุยอะไรกันข้างหลังวะ
เออจริงๆอันนี้ก็มาในเวอร์ชัน
เขาขอกันแล้ว
อยากกระซิบปลอมนี่มันดูปลอม
เกาหลีไง
ดูปลอมมากเลย
อันนี้เป็นแบบว่าเขามาในแบบเกาหลี
นี่ คืนนี้ไปเดทกัน
그니
คืนนี้ night
นะ
tonight
Tonight.
date
Dead. Date.
เดทถึงเดท ถึง
Day two, day two.
date date
Day two.
date
ที่ไหนที่ไหน
Tonight.
Where
Tonight.
ที่ไหนก็เอาผ้าห่มไปด้วยนะคะ
Where?
พรุ่งนี้ทำงานกี่โมง
สับบ่ายสองแต่งหน้า
เรา cancel
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
ให้เขาไปเลย อุ้ย
บ่ายสองวันนี้เลิกงานก็นี่ละ
มีเวลามีเวลา
ไป ประชุมอีกนู่น
บริษัทชาลีเริ่มงานตอน6
นี่
โมงเย็นนะคะทุกคน
네.
เดท
Dead.
ปากซอยคูบอล
박사의 쿠폰.
กินข้าวมันไก่
킹 카우 먹가이?
เฮ้ยใครเมฟเว็บติ้งเว็บข้าวมันไก่ให้หน่อยดิ
เอามากินในไลฟ์เลย
เคยกินข้าวมันไก่ไหมพูดอะไรพี่สอนผม
어, 닭덮밥 먹어봤냐?
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแปลให้ผมดีกว่าเคยกินข้าวมันไก่ไหม
혹시 닭덮
닭 덮
ว้าวผ้าห่มออก
밥
밥.
ไป 3,000 แล้วเพื่อนๆ
드셔 보셨는
아,
ขอบคุณนะคะ
지?
I don't know.
พับ Chicken
เพื่อนๆเซ็ตเริ่มต้น 50 ชิ้นน่ะ
Yes. 안 먹어 본 것 같아. 아, 먹어본 것 같기도 하고, 근데 기억이 잘 안
มันจะ
13,500 บาทอะได้ผ้าห่มนะเพื่อนๆไปกดดูในตะกร้ากันเลยนะ
ไม่แน่ใจอะค่ะว่าจำไม่ค่อยได้ว่ากินเคยกินหรือเปล่า
밥 만 chicken
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องดูหน้าแล้ว
밥
밥 แปลว่าข้าวภาษาเกาหลีนะครับผมมันก็คือเรีย밥 แปลว่าข้าวอย่า
ใช่
เพื่อนเพื่อน
มัน chicken ข้าวมันไก่
아,
밥 만 chicken
응?
you say 밥 만 chicken
밥만 치킨.
ข้าวมันไก่
เออ
เขาบอกว่าเปิดเพลงสนุกให้กามินเต้นหน่อย แล้วก็ชวนไปกินมาม่ากันดีกว่า
ว้ายว้ายตายแล้วครับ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 
เฮ้ยเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรานะทำไมพูดชื่องั้นนะพี่
라면 라 면 라 면
หยอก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 
เพื่อนๆใครอยากได้ผ้าห่มเซตนี้ยังเหลือนะเซตนี้ยังเหลือ
อ้าวเขาเคยกินข้าวมันไก่แล้วนะครับผม อ๋อ hotel ข้าวมันไก่
มัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมกินเองเพราะว่าผมหิว อ้ำหิว
Hello ทุกคน Hi สวัสดีค่ะ
안녕하세
พี่แน็ก
안 녕하
요
เซ็นเซ็นอันนี้อีกอันหนึ่ง
세 요.
저는 찰리입니다.
저는 가민입니 다.
이 름이 뭐요?
이름이 뭐예요?
야, 이름이 뭐요?
이름이 뭐요? No, no.
ขอโทษครับ
이름 이 뭐예요?
โมเอ
뭐 예요?
뭐예요?
พูดดีๆนะพูดดีๆ
Yes, good.
이름 이 뭐예요?
นะ
Yeah, 이름이 뭐요?
โม พูด ดีๆพูดดีๆ
No, no, no. 이름이 뭐 요?
이름이 뭐
사투리. 사투리.
이름 이
อันนั้นเป็นภาษาถิ่นนะคะ
อ๋อ
이름이 뭐요?사 투 리.
ผมเป็นเด็กถิ่นอะบอกเขาไปผมเป็นเด็กถิ่นอะ
사투리를 쓰는 사람이라고.
이름이 뭐야?
아,
이름이 뭐야?
이름이 뭐요?
เดี๋ยวโดนแบน
ยอมเดี๋ยวบินเดี๋ยวบินนะครับ
เดี๋ยวบิน
이름이 뭐예요가 원래 그거 뭐예 요?
พูด ชัดๆนะพูดชัดๆนะ
ชื่ออะไรคะ
치 알라이카?
네
치 알라이카?
ชื่อ
치 알라이카. You say, 치 알라이 카?
ทำไมมีแต่คนบอกให้เต้นนะ
โอเค
치 알라이카?
ชื่ออะไรคะ
치 알라이카?
ชื่ออะไรคะ
You say, you say.
อ๋อ
이름이 뭐요? 이름이 뭐 요?
ชื่ออะไรขา
<laughs> 치 알라이카?
แต่ถ้า good good I like
Same, same, same. 치 알라이 카?
yeah I like I อยู่บ้าน I เวลา I ถามใครก็ชื่ออะไรขาอย่างเงี้ยแหละ
치 알라이카.
ฉันรักเธอรู้สึกอย่างไร
ตะกร้า 8 ถึง 10หมดค่ะ
กับคำคำนี้นี่เป็น
บอก